อย่าพลาด ใครเกิดราศีธนู ฟังคลิปนี้ให้จบ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน คลิปนี้ใบบุญ Channel ขอนำเสนอส่งต่อเรื่องราวความเชื่อ เกี่ยวกับคำทำนายของอาจารย์แบงค์เคลียร์ดวง ซึ่งทำนายชาวราศีธนูมาฝากทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คิดใคร่ครวญไตร่ตรองให้ดี มีคำทำนายเป็นประดุจเรามีแผนที่นำทางชีวิต เป็นการสร้างเสริมเติมพลัง ให้เรามองเห็นเป้าหมาย ที่อาจจะประสบพบเจอในอนาคต นำไปสู่ความมานะพยายาม ผลักดันให้ตัวเองไปสู่เส้นชัยที่มุ่งหวังไว้ รวมถึง เตือนให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ใช้ชีวิตด้วยสติ หมั่นทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้ผ่องใส สวดมนต์ภาวนา ไหว้พระรักษาศีลอยู่เป็นประจำ ความเชื่อเรื่องโหราศาสตร์ เป็นของคู่สังคมไทยมายาวนาน โหราศาสตร์อยู่ในพิธีกรรมสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะดูฤกษ์งามยามดี หรือเสริมความเป็นสิริมงคล ตามความเชื่อและความศรัทธา คำทำนายชาวราศีธนูที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ทำนายเอาไว้ว่า ดวงด้านการเงิน การเงินนั้นเรียกได้ว่ามีเงินมาไม่ขาดมือ อาจจะมีเหตุให้ได้ใช้บ้าง แต่ก็ใช้กับเรื่องที่จำเป็น จะได้หมุนเงินหรือเอาเงินไปลงทุนค่อนข้างเยอะในปีนี้ และมีโอกาสที่นำเงินไปต่อยอดโอกาสใหม่ๆอีกด้วยนะ ดวงการเงินของชาวราศีธนู ถือว่าไม่แย่เลย ดวงด้านการงาน ได้โอกาสใหม่ๆ พร้อมคอนเน็กชันดีๆ จากการได้พบเจอผู้คนใหม่ๆนั่นเอง หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนงาน ก็จะทำให้ได้โอกาสที่ดี ถึงแม้บางอย่างในปีนี้อาจจะไม่ได้ดั่งใจไปบ้าง แต่ถ้าคุณตั้งใจ จะส่งผลในท้ายที่สุด เรียกว่าต้องอาศัยความอดทน และให้เวลากับมันหน่อย จะให้ผลลัพธ์การงานปีนี้ดีแน่นอน ดวงด้านความรัก คนโสด นั้นจะได้โอกาสเจอเพื่อนใหม่ โอกาสใหม่ ขอเพียงมั่นใจกล้าเปิดใจ แล้วความสัมพันธ์จะก่อเกิดได้แน่นอน เพราะดวงปีนี้จะได้คุยกับคนใหม่ๆ แต่ความไม่มั่นใจ ความลังเลจะเป็นอุปสรรคของคุณ เพราะฉะนั้นคนโสดขอให้เสริมความมั่นใจให้กับตัวเอง จะสร้างเสริมบุคลิกภาพ ดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาหา คนมีคู่มีเรื่องความคาดหวังในตัวกันและกัน มีเรื่องให้ต้องปรับความเข้าใจกัน พร้อมมีสิ่งที่ต่างคนต่างต้องแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ ทำให้คุยกันน้อยลง แนะนำให้หาเวลาหาโอกาสคุยกันให้มากขึ้น แล้วความรักปีนี้จะแข็งแรง แฮปปี้มีความสุข ชาวราศีธนู จะได้โชคลาภจากเพื่อนใหม่ ให้มันออกไปสร้าง connection ดีๆ ไปพบปะผู้คนเยอะๆ จะช่วยหนุนเสริมเติมดวงให้เราดวงเด่นได้ ดวงด้านสุขภาพ สุขภาพปีนี้เจอเรื่องภูมิแพ้ผิวหนัง และไข้หวัดได้ง่าย รวมถึงต้องระมัดระวังเรื่องการกิน ที่จะส่งผลต่อการท้องอืดท้องเฟ้อ ของเสริมดวงปัง ให้พกกระเป๋าตังสีเหลืองหรือสีเขียว พร้อมพกธนบัตรใบละ100 บาท ที่มีเลข 2 เลข 4 หรือเลข 8 คำทำนายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ท่านผู้ฟังคะ สุดท้ายแล้ว สิ่งที่สำคัญในการกำหนดความเป็นไปของชีวิตเรา นั่นคือตัวเราเองค่ะ เมื่อคำทำนายทายทักในเรื่องที่ดี การมีความมุมานะขยันหมั่นเพียร ตั้งใจประกอบสัมมาอาชีพ นั่นย่อมหนุนเสริมเติมพลัง นำพาชีวิตเราให้ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย และหากคำทำนายทายทักในทิศทางที่แย่ เราอยากแก้ไข ไม่ให้เรื่องราวเหล่านั้นเกิดขึ้น ก็ย่อมทำได้เช่นกัน ด้วยการศึกษาสาเหตุ ที่จะนำมาซึ่งปัญหากวนใจเหล่านั้น ระมัดระวัง ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น โดยสติและความตั้งใจดี ขอขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ เนื้อหา แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ใบบุญแชนแนลขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ส่งต่อเป็นธรรมทาน ให้กับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณโอกาสนี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง และกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ บุญกุศลที่ท่านได้ทำมา จงบังเกิดส่งผล ให้ท่านประสบพบเจอแต่คนดี มีความสุขสงบ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ